สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเกียรติเพชร SKS เสาร์ที่ 30 มีนา สดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย 14:30 น.เป็นต้นไป ทางททบ 5 นะ มวยไทยเกียรติเพชร SKS ขอบอกว่าประกบและจัดได้ดีมากๆ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมา FC แฟนมวยขานรับเป็นอย่างดี อาทิตย์นี้ก็เช่นเดียวกัน หงแดงมองว่าประกบออกมาได้ดูเด็ดดูดี เบียดคู่ขี้สูสี ไปดูซิว่าแต่ละคู่แต่ละคู่มีใครกันบ้าง คู่หนึ่งนะ ธนูเงินเกียรติชัชนัน ปะทะบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษ101 ปอนด์ คู่2นิติกรน้ำดื่มหมี77เจอพลอยขาวสิทธิ์เจการ112 คู่เอกเป็นต่อแปะมีนบุรีเจอกับเพชรชัยเมธสจ.โต้งปราจีน142 ปิดท้ายด้วยสิงห์อุบลออุดรนะปะทะแมนยูสิทธิ์เจนิ่ม132 นี่คือทั้ง4คู่มวยไทยเกียรติเพชร SKS ซึ่งหงแดงมองว่าเด็ดมองว่าดี FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะ หงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ ก่อนเข้าบทวิเคราะห์มวยไทยเกียรติเพชร SKS หงแดงขออวยพรย้อนหลังให้โกเดะนะ พรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ 28 มีนาคม โกเดะเนี่ย ถือว่าเป็นบุคคลวงการมวยที่น่านับถือมากๆทำงานเพื่อสังคม ทำงานเพื่อชาวนครศรี เนื่องในวันเกิดนะผม Hongdangsurin ขออวยพรให้พี่ชายโกเดะ พรัญชัยอดิเทพวรพันธ์สุขภาพแข็งแรงมีความสุข มาที่มวยไทยเกียรติเพชร SKS คู่ที่หนึ่งนะขอบอกว่าน่าสนใจมากๆถือว่าเป็นมวยต่างศึกต่างสาย ธนูเงินเกียรติชัชนันเจอบังไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษเราไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหน ฟอร์มการชกเป็นอย่างไร
คู่ที่ 1 ธนูเงินเกียรติชัชนันพบกับบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษ ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 101 ปอนด์ ธนูเงินเกียรติชัชนันอายุ 17 ปี 160 เซนติเมตรจากจังหวัดศรีสะเกษ สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด ชนะคะแนนเพชรเดชฤทธิ์ลูกเจ้าพ่อกุมภกัน ชนะคะแนนยอดกันช้างนครศรี และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนเพชรกิติฟิตปทุม ทางด้านคู่ชกบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษอายุ 19 ปี 165 เซนติเมตร จากจังหวัดมุกดาหาร สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด แพ้คะแนนยอดกุมารรถสวยจาเจตสายพลิ้ว ชนะคะแนนแสนสนเล็กสิงห์สอนราม และครั้งหลังสุดชนะคะแนนเพชรเตชินหนุ่มราศี
ทั้งคู่นะเป็นมวยเปิดเกมขวาด้วยกันทั้งคู่ธนูเงินเนี่ยเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว ขาแลกขาลุยที่เด็ดอยู่ที่เตะขาต่อยหมัด ขณะที่บั้งไฟโก้เนี่ยเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวเหมือนกัน ครบเครื่องนะสรีระรูปร่างดี ที่เด็ดอยู่ที่เข่าวงในโดยเฉพาะลูกเสียบลูกแทงเขาบอกว่าเข่าแหลมแทงเจ็บ มวยคู่นี้ถือว่าเป็นมวยต่างศึกต่างสายที่เจ้าถิ่นดูเป็นรอง มวยคู่นี้นะวันนี้หงแดงชอบไปที่บั้งไฟโก้ชอบไปที่สรีระรูปร่าง ชอบไปที่หน่วยก้านชอบไปที่หัวจิตหัวใจเข่าแหลมแทงเจ็บ วันนี้ดูดีกว่าธนูเงินนิดๆวันนี้บั้งไฟโก้จะเบียดเฉือนชนะเจ้าถิ่นนะซึ่งถือว่าเป็นมวยต่างศึกต่างสายเบียดเบียด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มาที่คู่ 2 รองคู่เอกนิติกรน้ำดื่มหมี77พบพลอยขาวสิทธิ์เจการ112นิติกรหรือพุทธน้ำดื่มหมี77คนเดียวกัน ไปดู3ฟอร์มล่าสุด
คู่ที่ 2 นิธิกรน้ำดื่มหมี 77 พบกับพลอยขาวสิทธิ์เจการชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 112 ปอนด์ นิธิกรน้ำดื่มหมี 77 อายุ 29 ปี 166 เซนติเมตร จากกรุงเทพมหานคร สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด แพ้คะแนนแก้วนาคาอบจนครพนม ชนะคะแนนสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิม และครั้งหลังสุดชนะคะแนนเพชรปรีชาสอการไฟฟ้า ทางด้านคู่ชกพลอยขาวสิทธิ์เจ๊การอายุ 21 ปี 157 เซนติเมตร จากจังหวัดสุรินทร์ สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด ชนะคะแนนฟ้าลั่นปอเพชรไข่แก้ว แพ้น็อกยก 3-2 พยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียน และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนราชันสอสมนึก
นิติกรเนี่ยนะครบเครื่องนอกได้ในดีนอกนี่มีแข้งขวาส่วนในถือว่าเป็นจุดแข็ง ขณะที่พลอยขาวเนี่ย มวยขวาเหมือนกันแข้งขวาดี เดินแลกเดินลุยขาแลกขาลุยมวยเปิดเกม ในเหนียวแน่น มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่พลอยขาวเนาะ ชอบไปที่ลูกโหดชอบไปที่ลูกเปิดเกม เบียดบทเบียดบทวันนี้หงแดงมองว่าพลอยขาวสิทธิ์เจการดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะนิติกรน้ำดื่มหมี77สนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะ หงแดงขอแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่เอกคู่เอกเป็นต่อแปะมีนบุรีเจอกับเพชรชัยเมธสจ.โต้งปราจีน เพชรชัยเมธหรือคิมหลวยเจอกันในพิกัด142ไปดู3ฟอร์มล่าสุด
คู่ที่ 3 คู่เอกของรายการเป็นต่อ SP กันศาสตร์พบกับเพชรชัยเมธสจต้งปราจีน ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 143 ปอนด์ เป็นต่อ SP กันศาสตร์หรือเป็นต่อแป๊ะมีนบุรี อายุ 19 ปี 176 เซนติเมตร จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด ชนะคะแนนแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทย ชนะคะแนนเพชร2ภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์ และครั้งหลังสุดชนะคะแนนเพชร2ภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์ ทางด้านคู่ชกเพชรชัยเมธสจต้งปราจีน อายุ 21 ปี 170 เซนติเมตร จากจังหวัดร้อยเอ็ด สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด แพ้คะแนนรุ่งกิจบรุงโรจน์ แพ้คะแนนรุ่งกิจบรุงโรจน์ในการชกแก้มือ และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนมรดกเพชรมวยเด็ด 789
เป็นต่อเนี่ย มวยขวานะครบเครื่อง เตะขวาต่อยขวาศอกคมในเหนียวแน่นสมองมวยหลักเหลี่ยม ขณะที่เพชรชัยเมธเนี่ยเปิดเกมรุกรับดีฝีมือครบเครื่องซ้ายนะ แข้งซ้ายยาวหนักแรงหมัดซ้ายดี มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เป็นต่อนะมองว่าเป็นต่อได้ใหญ่ได้ลอย อาวุธ ดูหนักแน่น รุนแรงวันนี้เบียดชน จะเบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นพี่อย่างเพชรชัยเมธสนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาดูคู่ 4 สำรองรายการนะในกรณีที่มีมวยน็อกคู่ 4 เนี่ยสิงห์อุบลออุดรเจอแมนยูสิทธิ์เจนิ่ม132ไปดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่
คู่ที่ 4 สิงห์อุบลออุดอุดร พบกับแมนยูสิทธิ์เจนิม ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 132 ปอนด์ สิงห์อุบลออุดอุดรอายุ 19 ปี 180 เซนติเมตร จากจังหวัดอุบลราชธานี สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด แพ้น็อกยก 2 เพชรอิน ศูนย์กีฬาห้วยต้ม แพ้คะแนนเพชร4คิ้วสิทธิ์คุณมัก และครั้งหลังสุดชนะน็อกยก 3 เพชรกันตรังใหญ่เชยซีฟู้ด ทางด้านคู่ชกแมนยูสิทธิ์เจนิมอายุ 21 ปี 165 เซนติเมตร จากจังหวัดชัยภูมิ สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด แพ้คะแนนพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อวัน ชนะคะแนนก้องพิภพชอโคยูไฮอีซูซุ และครั้งหลังสุดชนะคะแนนเพชรคีรีสวนน้ำทารีสอร์ท
สิงห์อุบลเนี่ยมวยขวานะแข้งขวาหมัดขวาศอกคมในเหนียวแน่นรูปร่างดี ขณะที่แมนยูเนี่ย เปิดเกมนะมวยขวาเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่สิงห์อุบล มองว่าสิงห์อุบลสรีระรูปร่างดี วันนี้เข่าแหลมแทงเจ็บศอกคมนะมองว่าครบเครื่องกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะแมนยูสิทธิ์เจนิ่มสนุก นี่คือมวยไทยเกียรติเพชร SKS มองว่าประกบออกมาเบียดคู่ขี้สูสีน่าดูที่สำคัญแฟนมวย FC มวยไทยนะให้การตอบรับ มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่บั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษ ชอบไปที่สรีระชอบไปที่เข่าวงในเข่าแหลมแทงเจ็บ วันนี้1 2 3ยางไม่แตก4 5เดินเสียบเดินแทงวันนี้ จะเบียดเฉือนชนะธนูเงินเกียรติชัชนัน ชอบสองหงแดงชอบไปที่พลอยขาวสิทธิ์เจการมองว่าโหดเกินพิกัดเดินเบียดเดินชนแกร่งกว่านะหงแดงมองว่าแกร่งกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะนิติกรหรือพุทธน้ำดื่มหมี77สบายส่วนชอบสามหงแดงชอบไปที่เป็นต่อแปะมีนบุรีวันนี้ชอบที่สรีระรูปร่างชอบไปที่อาวุธมวยทางมวยฟอร์มการชก โอ้โหขอบอกว่าคนละเรื่องวันนี้ชอบสามชอบไปที่เป็นต่อจะเบียดเฉือนชนะเพชรชัยเมธสจโต้งปราจีนสนุกส่วนชอบสุดท้ายหงแดงชอบไปที่สิงห์อุบลอวุธอุดรชอบไปที่สรีระรูปร่างชอบไปที่อาวุธมวยวันนี้จะเบียดเฉือนชนะแมนยูสิทธิ์เจนิ่มสบาย นี่คือมวยไทยเกียรติเพชร SKS แฟนมวยไทย FC มวยไทยพลาดไม่ได้หงแดงมองว่าจัดได้ดีไปดูที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยไม่ได้เปิดช่อง 5 นะเปิดช่อง 5 ดู 14:30 เป็น 30 นาทีเป็นต้นไป วันนี้เวลาหมดเวลาขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ